เนื้อลักษณะก็จะมีคราบกรุนะฮะ เนื้อจะออกไปทางสี น้ำตาลออกส้มๆโดยรวมนะฮะก็คือลักษณะเป็นน้ำว่านนะหรือว่าอาจจะเป็นน้ำแร่ต่างๆเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลิน Play&learn Play คือความบันเทิง Learn คือสาระนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปัน นะประสบการณ์การศึกษาพระสมเด็จ ที่สมเด็จพระจันโตพรหมรังสีท่านสร้างครับและในวันนี้นะฮะก็จะนำเสนอพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนะกรุวัดบางขุนพรหม ซึ่งพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ในประวัตินะการสร้างเนี่ยนะฮะ ก็จะสร้างในปี 2413 ถึง 2415 นะซึ่งเป็น ช่วงปลายนะก็คือในยุคที่ 3 ในการสร้างพระสมเด็จนั่นเอง แล้วในการสร้างเนี่ยในประวัติที่ผมได้ศึกษามานะฮะจากหลายๆทางเนี่ย ก็คือสร้างในโอกาสที่การบูรณะวัดบางขุนพรหมแล้วเนี่ยแล้วก็มีที่มาที่ไป ที่สามารถที่เราจะศึกษาได้นะแล้วก็ ยืนยันได้ในระดับหนึ่งในเรื่องของการอนุรักษ์นะฮะผมได้ศึกษาจากหนังสือส่วนหนึ่งนะฮะหนังสือส่วนหนึ่งแล้วก็จากใน บทความต่างๆนะของในเว็บไซต์นะหรือว่า จากการดูนะการดู YouTube การดูอะไรก็ตามเนี่ยที่นะพอศึกษาแล้วเนี่ยก็ เราก็ได้ใช้ความรู้เนี่ยก็คือไปหาบูชาพระนะในสนามพระ หรือจากเพื่อนฝูงจากรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ตามเนี่ยพอได้มาแล้วเนี่ยผมเองก็ได้นำมาศึกษานะพอศึกษาแล้วนะก็ ผมเองก็ได้นำพระองค์ที่นำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยไปตรวจมาแล้วนะตรวจในสถาบันที่ เชื่อถือได้นะฮะในกระบวนการตรวจที่เป็นวิทยาศาสตร์นะแล้วก็ มีผลออกมานะวันนี้นะสิ่งที่ผมจะนำเสนอท่านผู้ชมก็นะเป็นเรียกว่าเป็นหนังสือส่วนหนึ่งนะเพราะว่าผมคิดถึงการเรียนฮะการเรียนเนี่ยเราก็ต้องเรียนจากแหล่งเรียนรู้ก่อนจากสื่อก่อนสื่อก็เริ่มต้นด้วยหนังสือนะหนังสือที่เป็นหนังสือที่ผู้แต่งเนี่ยสามารถเชื่อถือได้จากนั้นก็จะไปดูเว็บไซต์พอดูเว็บไซต์แล้วก็จะไปดูองค์พระนะในดูการดูองค์พระเนี่ยก็ศึกษาถึงลักษณะของการสร้างพุทธศิลป์ นะว่าเพราะว่าการเรียนรู้แบบอนุรักษ์เนี่ยด้วยการศึกษาพุทธศิลป์เนี่ย ซึ่งในการจัดพุทธศิลป์เนี่ยก็จะมามีการมาจัดที่หลังนะคนที่มาศึกษามาเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นผู้กำหนดเองเพราะฉะนั้น ในการที่ผมได้นำเสนอเรื่องการกำหนดพุทธศิลป์เนี่ยก็จะมีผู้ที่เขากำหนดมานะแล้วก็เขาเนี่ยก็ดูแล้วก็จะเป็นหลักการเรียนรู้เป็นวิทยาศาสตร์นะเป็นการศึกษาที่มีรูปมีแบบที่เชื่อถือได้และทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจถึงองค์พระเนี่ยได้ง่ายขึ้นทำให้เราไม่ปฏิเสธนะทำให้เราเรียนรู้โดยที่ ตัวผมเองนะตัวเราเองเนี่ยถ้าเรียนรู้แบบพุทธศิลป์เนี่ยเราไม่ต้องมาจำลักษณะของตำหนิอะไรต่างๆของพระนะ จากนั้นเมื่อดูองค์พระแล้วดูพุทธศิลป์แล้วเราก็จะมาดูเนื้อ ไปดูกล้องขยายกำลังสูงแล้วก็อาจจะเปรียบเทียบกับพระบางองค์นะที่เป็นพระ กรุบางขุนพรหมเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีการทดสอบแต่เพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นวิทยาศาสตร์ การพิสูจน์ด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ ตามประวัติการสร้างเนี่ยนะตามประวัติการความเป็นมาเนี่ยก็ทำให้เราได้ มั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะเราก็ใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อนะว่า นะครับไปซื้อไปหามานะก็ใช้ในการตรวจสอบให้มั่นใจในระดับหนึ่งถ้าเห็นว่าวิดีโอที่ผมนำเสนอเนี่ยนะเป็นประโยชน์บ้างนะครับเป็นประสบการณ์บ้างกับท่านเนี่ยนำไปใช้ได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปชมองค์พระเลย
ท่านผู้ชมครับเรามาดูข้อมูลนะฮะจากหนังสือก่อนนะครับหนังสือประธานุกรมพระสมเด็จนะโดย ท่านอาจารย์ อัคเดชกฤษณดิลกนะฮะเป็นอาจารย์3ระดับ8นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็เคยนำเสนอไปหลายตอนของวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นหนังสือที่สามารถอ้างอิงได้นะในหลักวิชาการ นะฮะในเรื่องของเนื้อหาของพระสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องของหนังสือเล่มนี้นะท่านผู้ชมครับในหน้านี้นะฮะในหน้าที่ 20 การสร้างพระสมเด็จแบ่งออกเป็น 3 ยุคนะท่านผู้ชมซึ่งผมเคยนำเสนอไปแล้วที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องครับท่านผู้ชมก็คือตรงนี้นะฮะส่วนนี้นะส่วนที่ นะ ยุคที่3นะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2413 เป็นยุคที่เจ้าประคุณสมเด็จ กล่าวว่าฉันคงสร้างพระไม่ครบตามจำนวนเป็นยุคที่สร้างพระสมเด็จเพื่อบรรจุ บางขุนพรหม จำนวนพระ 84,000 องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์นะครับพุทธศิลป์และพิมพ์พระ พิมพ์ส่วนหนึ่งได้จัดทำขึ้นใหม่ พิมพ์พระที่ทำขึ้นใหม่นี้มีวิธีสังเกตคือ ปลาย พระเกศเรียว แหลมกว่าพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งมีเปลวเพลิงที่พระเกศเป็นรูปคล้ายปลีกล้วยนี่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ส่วนแม่พิมพ์ส่วนหนึ่งได้นำมาจากวัดระฆังเป็นแม่พิมพ์ที่สมบูรณ์ ที่ไม่ชำรุดนำมาใช้เพื่อเร่งระดมทำพระสมเด็จเพื่อให้ทันตามกำหนดนะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่แม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังจะมีคราบกรุติด ก็คือพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนั่นเองโดยไม่ต้องไปกังขาว่าพระสมเด็จสองคลองอันนี้คือข้อมูล นะที่เกี่ยวข้องกับพระกรุ บางขุนพรหมนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลายนะแล้วก็ที่สอดคล้องกันนะฮะผมก็มาดูที่เว็บไซต์นะค้นคว้าที่เว็บไซต์นะ เว็บไซต์หนึ่งนะซึ่งผมได้อ่านแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมมาที่ เว็บไซต์ศิลปะวัฒนธรรมอันนี้ชื่อเขานะครับเว็บไซต์ศิลปะ mac.com นะวัฒนธรรม เราก็ลอง คลิกเข้าไปดูท่านผู้ชมครับเนี่ยจะขึ้นมานะฮะอันนี้นะครับ นะท่านผู้ชมดูนะครับ
พระสมเด็จวัดระฆังนะพญาน้อยพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้าง สู่ต้นแบบพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมาดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะเขาก็จะมีแบบ นะพิมพ์ปรกโพอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่นะฮะ นะครับดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็องค์นี้เนี่ยนะท่านผู้ชมลองสังเกต จำไว้นะองค์นี้นะฮะ แล้วก็ดูขึ้นมาอีกนะครับอันนี้มาดูกันนะฮะ ดูนะครับท่านผู้ชมผู้เขียนวิภาจิระภาไพศาลนี้นะครับเผยแพร่วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นี่เองนะเร็วนี้เองนะท่านผู้ชมดูนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังคือพระเครื่องซึ่งเด่นเรื่องพุทธคุณ และเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง อย่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามเป็นผู้สร้างและปลุกเสก จึงเป็นศรัทธาและนิยมกันในวงการผู้สะสมพระเครื่องและเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระเครื่องดังหนึ่งในเบญจภาคีนี่ที่มาที่ไปนิดนึงนะครับพ.ศ. 2413 เสมียนตราด้วงวงเล็บต้นตระกูลธนโกเศศนะ พระพ.ศ. นะก็จะตรงกับหนังสือนะเล่มประธานุกรม สมเด็จนะครับพระสมเด็จ มาเป็นโยมอุปถากวัดบางขุนพรหมวงเล็บปัจจุบันคือวัด ใหม่อมตะรส ได้ปรึกษากับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่สนิทคุ้นเคยว่าต้องการจะสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพื่อบรรจุ ในพระเจดีย์ที่จะสร้างขึ้น ในการบูรณะวัดการสร้างพระนั้นถือเป็นมหากุศลยิ่ง อย่างหนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านเห็นด้วยและคอยให้ความช่วยเหลือในการสร้างพระครั้งนี้ครับดูต่อไปครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับ พระเครื่องที่สร้างก็คือพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั่นเอง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเห็นว่าควรสร้างเป็นพระเนื้อผงเหมือนที่ท่านเคยสร้างพระสมเด็จวัดระฆังการจำนวนในการสร้างครั้งนั้น ต้องการสร้างให้ครบพระธรรมขันธ์คือ 84,000 องค์สันนิษฐานว่าจำนวนที่สร้างจริงคงไม่เกิน 10,000 องค์อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็เราต้องพิจารณากันต่อไปนะฮะ หากการสร้างพระในปริมาณมากนี้ แม่พิมพ์แค่4องค์ แม่พิมพ์แค่4อันคงไม่พอเสมียนตราด้วงจึงใช้ ให้ช่าง10 หมู่ที่เคยแกะพิมพ์ให้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีทำแม่พิมพ์เพิ่มขึ้นโดยให้เลียนแบบพิมพ์เก่าของท่าน การสร้างพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมครั้งแรกจึงมีทั้งหมด 12 พิมพ์ประกอบด้วยพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่พิมพ์ สังคติหูช้าง พิมพ์สังคติไม่มีหู พิมพ์อกครุฑนะฮะพิมพ์อกโพพิมพ์ปกโพและพิมพ์สายญาตินะฮะมีพิมพ์สายญาตินะครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะ ถ้าว่าการสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้นมีปริมาณมาก มีผู้ร่วมการกดพิมพ์หลากหลาย ด้วยน้ำหนักมือที่ต่างกันและความเอาใจใส่ที่ต่างกัน จึงผิดเพี้ยนไปบ้าง พอสร้างเสร็จก็ไปใส่ไว้ในกรุ ถูกความร้อนความชื้นแร่ธาตุในดิน พระที่ตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวยอาจจะบิดเบี้ยวโค้งงอนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับ จากเว็บไซต์นี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะองค์นี้ก็เป็น พระกรุ พิมพ์ปกโพนะครับบางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ด้านหลังองค์พระ ก็จะมีตราวัดเช่นกันนะแต่ว่า จะเป็นลักษณะเป็นสีแดงนะฮะท่านผู้ชมครับนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะท่านผู้ชม ครับแล้วองค์นี้ก็จะเป็นพระกรุเช่นกันนะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสีคล้ายๆกันแต่ว่าพระกรุองค์ซ้ายมือเนี่ยคือ เป็นกรุวัดกลางคลองคอยนะฮะผมเองไปบูชามาที่วัดเลยนะฮะนี้นะครับแล้วก็ ด้านหลังไม่มีตาวัดนะแต่ท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าเนื้อเนี่ยคล้ายกันเลยฮะเห็นไหมครับเนื้อนี่จะสีคล้ายกันเรามาชมองค์พระนะครับท่านผู้ชม เบื้องต้นเลยนะท่านผู้ชมสังเกตดูว่าเนื้อลักษณะก็จะมีคราบกรุนะฮะ เนื้อจะออกไปทางสี น้ำตาลออกส้มๆโดยรวมนะฮะก็คือลักษณะเป็นน้ำแร่ต่างๆนะฮะมวลสารต่างๆขึ้นมาเคลือบส่วนหนึ่งนะครับบวกน้ำมันตังอิ้วแล้วก็อันนี้คือคราบกรุนะฮะสีลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะแต่ว่าท่านผู้ชมลองมองที่พระพักตร์เนี่ยจะเห็นว่าเนื้อจริงจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ที่อกเห็นไหมครับท่านผู้ชม หรือบางส่วนนะที่อาจจะ คราบผิวหายไปเนี่ยนะถลอกไปเนี่ยนะท่านผู้ชมหลุดไปเนี่ยก็จะเป็นสีขาวโดยรวมนะฮะ ที่เรามาพิจารณาดูพิมพ์นะท่านผู้ชมครับ องค์นี้ต้องบอกว่าลักษณะ ผู้ที่แกะแม่พิมพ์เนี่ยนะฮะก็คือมีลักษณะเป็นช่างที่มีความชำนาญนะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะซุ้มเนี่ยนะเรียวเล็กนะคล้ายๆพิมพ์เส้นด้าย นะแล้วมาดูเรามาพิจารณาดูนะจากหนังสือที่อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ จากหนังสือที่อ่านไปท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะว่าลักษณะองค์พระเนี่ยนะมาดูที่พระเกศก่อนนะพระเกศนี่จะเรียวนะ จะคล้ายๆคล้ายๆปลีกล้วยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเล็กเราก็อาจจะไม่ได้สังเกตเห็นเท่าไหร่ นี่เลยเดี๋ยวเรามาขยายดูนะท่านผู้ชมลองขยายขึ้นมาดูนิดนึงนะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ใช้นะ กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะท่านผู้ชมเห็นไหมครับลองซูมเข้ามาดูนะฮะ เราจะเห็นว่าชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นลักษณะ นะ เป็นปลีนะเป็นปลี คือคราบกรุอาจจะทำให้เรามองไม่ชัดเท่าไหร่นะเป็นปลีขึ้นมานะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ เป็นปลีขึ้นมาแล้วก็ซุ้มเนี่ยไหมซุ้มเนี่ยจะเรียวเล็กสวยงาม นะ ลักษณะแขนนะท่านผู้ชมแขนเนี่ยคือ ลักษณะ ข้างขวาองค์พระเนี่ยโค้งข้างซ้ายเนี่ยก็จะทิ้งดิ่งลงมานะครับทิ้งดิ่งลักษณะนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ หน้าอกเนี่ยคล้ายๆจะเป็นตรงทรงกระบอกลงมานะแต่เนื่องจากว่าเป็นองค์เล็กนะฮะเราก็เลย สังเกตเห็นว่านึกว่าจะเป็นโค้งเว้าลงมาแต่ว่าตรงลงมานะ ลักษณะใบหน้าท่านผู้ชมครับใบหน้าจริงๆแล้วจะคล้ายๆลักษณะเป็นผลมะตูมนะแล้วก็ปลีกล้วยลักษณะนี้แขนทิ้งลงมาลักษณะมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็อกกระบอกเนี่ยนะฮะ แล้วมาดูที่เข่านะฮะ เข่าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเข่าเนี่ย ด้านซ้ายของเข่าเนี่ยคือเข่าทั้งสองข้างจะเป็นเข่ายกนะ แล้วก็ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยจะใหญ่นะตรงนี้เป็นชายจีวรจะใหญ่กว่าด้านขวานะฮะลักษณะนี้จะเข้าทางพุทธศิลป์อู่ทองในเบื้องต้นนะฮะท่านผู้ชมลองมาดูครับแล้วก็ พอเรามาดูที่ฐานสิงห์ นะฮะท่านผู้ชมอันนี้นะฐานสิงห์ฐานบุรุแก้วฐานสิงห์เนี่ยด้านขวาท่านผู้ชมครับด้านขวาเนี่ยก็คือปลายนะปลายด้านซ้ายองค์พระนะท่านผู้ชมด้านซ้ายองค์พระเนี่ย นะหัวเนี่ยหัวสิงห์ตรงนี้นะฮะจะแหลมขึ้นมา ส่วนซ้ายเนี่ยจะแทงไปเห็นไหมแทงออกไปทางซุ้มนะครับแล้วลักษณะของฐานเขียงนะท่านผู้ชม นะ ฐานเขียงลักษณะก็จะ เนี่ยเอียงเล็กน้อยนะท่านผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากว่าคราบกรุเนี่ยขึ้นมาเยอะ จึงทำให้เรามองเห็น ไม่ถนัดนะท่านผู้ชมอันนี้นะครับมองเห็นไม่ชัด คราบกรุเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นว่านะลักษณะคราบกรุเนี่ยขึ้นมาเป็นธรรมชาติ งดงามมากเลยนะท่านผู้ชมครับ บางส่วนเนี่ยขึ้นมานะขึ้นมาเคลือบผิวบางส่วนก็ ไม่ได้เคลือบนะฮะคือลักษณะเป็นไปตามธรรมชาตินะและผมเอง ผมเอาไม้นะไม้ไผ่เล็กๆเนี่ยขูดนะขูดก็ไม่ออกท่านผู้ชมครับคือถ้าขูดแรงเนี่ยก็จะทำให้ เกี่ยเนื้อพระเนี่ยติดหลุดไปด้วยก็เลย เท่าที่ขูดคือจะให้เห็นเนื้อพระมากขึ้นแต่ก็ขูดไม่ออกนะ สังเกตดูนะท่านผู้ชมดูนะครับทีนี้ลองมาดูนะ เราลองมา ใช้กล้องนะท่านผู้ชมกล้องที่เราจะ ดูพระเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ดูนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่า ลักษณะเนื้อจะเป็นสีขาว นะฮะเนื้อขาวนะแล้วก็ คราบกรุเนี่ยเราเห็นว่าจะชัดเจนนะฮะ ท่านผู้ชมคราบกรุชัดเจนเลยนะฮะนี่นะครับ ครับ อกบริเวณอกท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าอกก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะฮะดูนะครับ คราบกรุเนี่ยคือน้ำแร่น้ำว่านต่างๆขึ้นมาแล้วก็ มารวมกับอาจจะเป็นน้ำมันตังอิ้วนะฮะแล้วก็ มันอยู่ในกรุแดดที่ร้อนเนี่ยทำให้สภาพของผิวพระเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วคราบกรุเนี่ยขึ้นไปเยอะนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นดูครับเนี่ยถ้าคราบกรุเยอะมากนะท่านผู้ชมขึ้นมาเดี๋ยวผมขัดไม่ออกนะฮะ นะครับ เรามาดูด้านหลังเนื้อพระนะฮะท่านผู้ชมเนื้อพระด้านหลังก็สีก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกับด้านหน้านะฮะ อันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นพระกรุบางขุนพรหมนะฮะ ที่แตกกรุออกมานะฮะในพอแตกกรุออกมาแล้วเนี่ย นะครับ คือผ่านอะไรผ่านกรรมการวัดหรือผ่าน คณะสงฆ์ที่อยู่ในวัดบางขุนพรหมในขณะนั้นนะคิดว่าผ่านเป็นทางการ คือการแตกกรุจะมีแตกแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ ขโมยไปตักไปหยิบไปนะกับอีกส่วนหนึ่งพระเนี่ยก็คือแตกแล้วก็ยังอยู่ที่วัดเพราะนั้นจะมีรอยนะรอยตราวัดนะครับแต่ว่ารอยตรานี่จางมากนะท่านผู้ชมจะเห็นเป็นบางส่วนนะผมใช้กล้องกำลังสูงขยายดูก็จะมองเห็นบางส่วนนะบางตัวหนังสือบางส่วนขอบบางส่วนอันนี้ นะด้านหลัง ถ้าคุณสังเกตดูท่าวัดหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะจะเป็นสังขยานะ เป็นสังขยา นะเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยพอ ยกเข้ามาก็จะเห็นนะเห็นรอยวัดเห็นเจดีย์ นะ เนื้อด้านหลังรอยสังขยาชัดเจนแล้วก็เนื้อสีขาวเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวที่เราเห็นถ้า คราบกรุไม่ขึ้นมาเคลือบผิวเนี่ยนะสีขาวนะแล้วก็จะมีนะ ส่วนที่ยุบลงไปส่วนที่แห้งลงไปเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นรอยสังขยาอันนี้นะฮะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพขยายจากกล้องกำลังสูงนะครับท่านผู้ชมครับพอเรามาดูภาพจากกล้องขยายกำลังสูงขึ้นมานะฮะเราจะเห็นชัดว่านะท่านผู้ชมดูนะครับว่า พระพักตร์เนี่ยนะก็คือจริงๆแล้วก็คล้ายๆจะเกิดเป็นผลมะตูมนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีคราบกรุได้ขึ้นมาบังนะฮะเราก็เลยเห็นลักษณะจะเป็นรีๆหน่อยนะครับแล้วก็พระเกศนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าชัดเจนว่าเป็นปลีขึ้นไป ซึ่งลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของพุทธศิลป์อูทองนะฮะซุ้มเนี่ยก็จะลักษณะยุบนะยุบย่นนะ พอดูกล้องขยายแล้วเนื้อท่านผู้ชมครับเนี่ย อันนี้เนี่ยคือแคลไซต์ไปเป็นปูนเนื้อขาวใช่ไหมเนื้อขาวเลยนะฮะ เรียกว่าขาวคือขาวน้ำนมเลยนะครับ แล้วแคลไซต์เนี่ยจากคราบกรุเนี่ยแคลไซต์ลักษณะที่อยู่ในกรุเนี่ยทำให้ขึ้นมาเยอะเนี่ยทำให้สะท้อนแสงเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นออกสีเกือบฟ้าๆเลยนะคือเห็นเนี่ยไม่ชัดนะครับสังเกตดูนะตรงไหนที่แคลไซต์ขึ้นเยอะนะท่านผู้ชมจะแสงสะท้อนมากแล้วก็เนื้อเนี่ยนะท่านผู้ชมอันนี้คือที่คราบกรุที่ขึ้นมา เนื้อขาวจริงในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะ เนื้อของพระสมเด็จเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมเห็นครับจะเป็นหนึกเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะ ท่านผู้ชมดูที่อกนะเนี่ยชัดเจนเป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคราบลักที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ที่เหลือก็หลุดล่อนไปนะแล้วแต่หรือว่า คนที่เอามาคนแรกอาจจะมีการล้างบ้างนะฮะอันนี้คือคราบลักชัดเจนลักเก่าเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่เนื้อลักเห็นไหมดำสีดำแล้วก็อันนี้คือหลุดล่อนไป นะฮะมาดูนะฮะอันนี้เราก็จะหามวลสารที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเนื่องจากคราบกรุนี่ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเห็นว่ามีขอบนะ พระองค์นี้จะมีขอบมันเนื้อเกินเลยนะฮะ แล้วขอบนี่ก็จะเล็กนะเรียวเล็กนะซึ่งแกะยากกว่าขอบใหญ่นะท่านผู้ชม แกะยากกว่าช่างจะเป็นช่างที่มีฝีมือมากกว่านะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะมีขอบเนื้อเกินไปเลยอันนี้ พอเราดูกล้องขยายกำลังสูงเห็นชัดเจนแล้วก็ซุ้มเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือจะไม่ตรงเรียบนะ อันนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นเงาขึ้นมานะ ก็จะเป็น ทองนะ เป็นทรายทองนะลองดูนะครับลองซูมมาดูนิดนึง ครับ กล้องผมนี่ก็ไม่ถึงขนาดจะเป็นกล้องดีมากนะคือก็ศึกษาได้นะเห็นไหมครับท่านผู้ชมชัดเจน พอขยายมาเนื้อเนี่ยแคลไซต์ขึ้นมาก็จะค่อนข้างชัดเจนนะท่านผู้ชมดูนะครับ นะอันนี้ก็พระกำแพงนะครับ ถึงแม้จะ มีคราบกรุเราก็สามารถ มองเห็นมวลสารได้ในระดับหนึ่งนะเพราะเนื้อจะเป็นสีขาวนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ จะเป็นโลหะนะฮะแร่โลหะสีขาว สะท้อนแสงขึ้นมานะเป็นมันวาวขึ้นมา อันนี้เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงที่เราเรียกกันว่าอันนี้นะสีดำนะผู้ชมสีดำสะท้อนแสงน่าจะเป็นแร่เหล็กนะฮะเป็นแร่ ที่เราอาจจะเรียกว่าเหล็กไหลไพดำนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับเรามาลองทดสอบปฏิกิริยาแม่เหล็กกำลังสูงนะ 4,509 โดยปกติท่านผู้ชมครับโดยปกติเนี่ยพระกรุเนี่ยปฏิกิริยาแม่เหล็กเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะค่อนข้างจะสูงนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะเราตั้งให้เกือบล้มแล้วก็หันหลังเข้าหาแม่เหล็กนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้แม่เหล็กกำลังสูงนะ นี่ครับท่านผู้ชมมาเลยเห็นไหมครับ นะฮะมาเลยล้มมาเรียกว่าค่อนข้างแรงนะฮะแล้วท่านผู้ชมครับ แรงอย่างนี้นะนี่ผมไปตรวจไปแล้วท่านผู้ชมครับองค์นี้เนี่ยพระองค์นี้ผมไปตรวจสอบมาแล้วนะไปตรวจสแกน เครื่องสแกนแล้วท่านผู้ชมนะครับว่าเหล็กนะ IR ด้านตัวล่างนะฮะ 0.324 นะฮะไม่เยอะนะท่านผู้ชม0กว่าเองไม่ถึง1นะฮะมาแรงนะลักษณะ นะครับ
ท่านผู้ชมก็ได้ชมไปแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ต้องบอกว่าพระที่ผมมานำเสนอเนี่ยนะก็คือผมได้ไปตรวจนะไปตรวจสอบมาโดยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้ออกใบรับรองมานะได้ออกใบรับรองมาเพื่อเป็นเครื่องยืนยันในผลการศึกษาของผมแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้กรุณาติดตามรับชมนะครับแล้วก็หลายท่านที่บอกว่าก็ได้กรุณาแสดงความคิดเห็นมาให้กำลังใจมาด้วยกดไลค์มาด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเห็นว่าวิดีโอที่ผมนำเสนอนี่เป็นประโยชน์ในการที่จะสืบทอด ที่ว่าเป็นมรดกนะทางศาสนา นะฮะของไทยเรานะที่มีคุณค่าต่างชาติเองก็ ศรัทธาเชื่อถือนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ม้าได้ มานำวิดีโอเผยแพร่ความรู้แบ่งปันประสบการณ์กับท่านผู้ชมกันนะครับวันนี้อาจารย์ม้าต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ